โอเคครับผมกลับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้อยู่ผมนะครับช่อง1 Racing V2 นะผมพูดก่อนนะว่าการที่เราจะไล่สเตอร์เนี่ยเราต้องไล่ตามกำลังเครื่องไม่ใช่ไล่ตามเพื่อนนะครับโอเคครับผมหลังจากที่เราใส่โซ่เสร็จแล้วนะผมได้ใส่ สเตอร์แล้วก็เปลี่ยนโซ่ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้อยู่ผมนะครับช่อง1 Racing V2 นะผมซึ่งวันนี้นะผมเราจะมาทำการ เปลี่ยนสเตอร์นะครับผมของน้องทีเล็กนะผมหรือว่า125ไฟเลี้ยวบังลมของเราเนี่ยเองคือตอนนี้ไฟเลี้ยวบังลมอ่ะผมพูดก่อนเลยนะ แม่งแทบไม่ได้ขับเลยทุกคนดูฝุ่นดินี่แล้วก็ดูฝุ่น นี่ฝุ่นเต็มเลยนะทุกคนเนี่ยก็ การที่เราไม่ได้ขับรถนานๆนะผมทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ครับตากล้องมาดูครับ เนี่ยไอ้พวกที่มันทำสีมันจะเริ่มลอกไปตามกาลเวลานะใช่ไหม ลอกไปเรื่อยๆนะผมทุกคนผมพูดเลยว่า อีกเร็วๆนี้ผมอาจจะยุติการทำรถนะผมแบบ เลิกทำรถซิ่งอ่ะทุกคน ก็ อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วกันนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ คนดูก็น้อยครับทุกคนช่วงนี้ก็ทำตามใจแล้วกันนะผมทุกคนแต่ว่าฝุ่นเยอะจริงนะทุกคนมาดูงี้ นี่ฝุ่นเห็นไหม เห็นไหมดูฝุ่น นี่ฝุ่นทั้งนั้นเลยนะทุกคน ก็สเตอร์นะผมพูดก่อนนะว่าการที่เราจะไล่สเตอร์เนี่ยเราต้องไล่ตามอะไรครับ เราต้องไล่ตามกำลังเครื่องไม่ใช่ไล่ตามเพื่อนนะครับผมทุกคนโอเคไหม ไล่ตามกำลังเครื่องไม่ใช่ไล่ตามเพื่อนถ้าไล่ตามเพื่อน ไม่รู้ว่าแรงไม่แรงนะผมทุกคนเพราะว่า <coughs> น้องยูนิคอร์นของผมนะครับก็ไล่ตามเพื่อนไอ้เหี้ยแม่งไม่แรงเลยโอเคครับก็เดี๋ยวเราทำการไล่สเตอร์เป็นเบอร์นี้แล้วกันนะผมข้างหน้าก็เป็น นี่เห็นไหม15นะผมข้างหลังจะเป็น35นะผมแล้วก็โซ่เราใช้เป็นโซ่โอซากิเลสสเตอร์เลสนะผมทุกคนถามว่าทำไมผมถึงใช้สเตอร์เลสโซ่สเตอร์เลส ผมชอบโซ่สเตอร์เลสนะครับผมทุกคนโอเคประมาณนี้ก็เดี๋ยว ทำการเปลี่ยนโซ่สเตอร์นะผมเดี๋ยวเรามาดูว่ามันต้องรื้ออะไรกันบ้างครับผมตากล้องมาดูเลยครับ ดูที่รถเลยครับตอนนี้ผมได้รื้อไปบางส่วนแล้วนะ ก็ตอนแรกนะผมให้เราเอาบังโซ่ออก โอเคแล้วก็บังสเตอร์หน้าออก นี่สเตอร์หน้าออกโอเคแล้วก็เอาน็อตสี่ตัวออกนี่ผมเอาน็อตออกเลย น็อตสเตอร์หลังนี่เราก็มาดูใกล้ครับ นี่ครับออกไปหนึ่ง ออกไปสอง ออกไปสามแล้วก็ออกไปสี่ครับผมทุกคน เดี๋ยวมาถามว่าสเตอร์ของผมเป็นสเตอร์อะไรนี่สเตอร์นี้เลย เท่าไหร่แล้วก็ นี่33ฟันนะส่วนข้างหน้าก็จะเป็น14ฟันนะผมทุกคน14 33ถามว่า วิ่งได้ไหมวิ่งได้นะผมแต่ว่าเนื่องจากผมได้ไปเปลี่ยน cam มาใหม่นะผมทุกคน cam ตัวหนึ่งผมก็เลยเขาบอกให้ผมว่าไล่สเตอร์เป็น15 35ดูนะผมเผื่อจะ รอบ จัดขึ้นนะผมทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราขอทำการ เปลี่ยนโซ่สเตอร์เลยผมเดี๋ยวผมจะทำการถอดล้อดีกว่านะผมทุกคนแล้วก็ครับให้ดูแบบ real time เลย ถอดล้อเอาสเตอร์มาก่อนนะ แล้วก็วันนี้นะผมบอกเลยว่าต้องล้างรถด้วยอุ้ยปวดขา บูทฝั่งซ้าย โอเค แล้วเราก็ เอาตัวดุมสเตอร์ออกมานะ อ้าวผมถอดมาแล้วเอาสเตอร์ โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูว่า33จริงไหมครับนี่เดี๋ยวก็มาดูนี่ 420 33นี่มาดูใกล้ๆครับทุกคนเห็นไหม3ฟันนะทุกคนก็สเตอร์ยังไม่หมดนะทุกคนมันยังใช้ได้สเตอร์ใช้ได้เดี๋ยว ผมขอทำการล้างนี่ก่อนหน่อยแล้วกันนะผมทุกคนนี่ ล้างดุมสเตอร์ผมเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่ล้างเสร็จแล้วนะครับผมทุกคนไป นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนถอดสเตอร์หน้านะครับผมทุกคนเพราะว่าทุกคนดูนี่มันจะวนไปเรื่อยมันจะหมุนไปเรื่อยใช่ไหม มันจะหมุนได้อิสระทั้งสองฝั่ง มันจะหมุนซ้ายหรือหมุนขวานะทุกคนมันจะหมุนได้เพราะฉะนั้นเราจะขันไม่ได้นะคุณบางคนอาจจะขันได้แต่ผมมีวิธีคือใส่เกียร์ ปุ๊บ แล้วก็มันก็จะขยับไปได้แล้วแล้วก็จะขัน แล้วเอาสเตอร์หน้าออกมา ปั๊บไหนวะ โอเคนี่ เบอร์14นะผมทุกคน14 33โอเคก็ เราขยับได้นะทุกคนเราขยับได้ ก็สเตอร์มาแบบนี้เข้ามานี้โอเคแล้วก็ขัน พยายาม ผมพอลากผมขันผมจะตึงมือเสร็จแล้วผมจะ อีกสักแก๊กหนึ่งนะผม สักแก๊กหนึ่ง โอเคครับประมาณนี้ก็เดี๋ยวทำการ เอาดุมสเตอร์ใส่ข้างหลังต่อนะผมทุกคน ดูคลิปนี้ดูเร็วๆเลย แล้วก็เดี๋ยวผมไปอยู่ฝั่งนู้น ครับผมหลังจากที่เราใส่โซ่เสร็จแล้วนะผมได้ใส่ใส่สเตอร์แล้วก็เปลี่ยนโซ่นะผมทุกคนนี่เป็นไง แต่อันนี้ผมยังไม่ได้ตัดโซ่นะทุกคนผมก็ยืดออกมาให้มันได้ระยะนะผมทุกคนนี่เห็นไหม ก็เกือบสุดนะทุกคนก็เดี๋ยว เราปรับอีก2ทีแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตัดนะผมทุกคนแต่ว่าถ้าให้ดีก็ตัดไปเลยเพราะว่าถ้าตัดไปเลยนะผมเราจะอยู่ด้านในมันจะแรงขึ้นนะรถมันจะแรงขึ้นนะทุกคนเดี๋ยวเราลองหมุนดูว่าลื่นไหม โอเค ลื่นไหมตากล้อง ก็ลื่นประมาณนึงนะผมทุกคน ก็ลื่นนะครับก็เบรกได้นะทุกคนเดี๋ยวขอตั้งเบรกก่อน ขอตั้งเบรกนิดนึง นะครับผมทุกคนโอเค นะครับดูแล้วครับ โอเคนะครับเบรกอยู่นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับ เวฟ105ไฟเลี้ยวบังลมของผมนะผมก็เดี๋ยวผมขอทำการ ล้างนะผมทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมคลิปที่เป็นคลิปเปลี่ยนโซ่สเตอร์นะผมเปลี่ยนตามเพื่อนเลยเดี๋ยวเราจะดูว่า top speed มันจะแรงขึ้นไหมนะผมทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง1 Racing ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับผม มาทั้งที่หัวใจ